อุ้ยอุ้ยนั่น อุ้ย
อย่าไปจับขามันเลย
ไปไปไป
ไปเอาตัวนั้นไปเอาตัวนั้นไปเอาตัวนั้น
ออกกัน โอ้
พี่เคนไปหาตัวอื่นที่มันไม่กลัวมาไป
เอ๊ะ
หาฝาแฝดมันนะ
พาแฟนมันอยู่ไหนเนี่ย ไม่เห็นต้น ต้นไม่เห็นไม่เห็น ต้น ต้น ต้นต้นต้นดำทำหน้าแม่ต้น ต้นมีอะไรบอกต้น ต้น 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 เรามีอะไรบอกตุนเรา ทำได้ละ แต่ว่าไอ
เฮ้ยให้ไปดูเสือสีมันก่อนไปดูไปดูมันได้ ไม่ได้สีแล้ว คือมันเรียกสีอันนี้มันเรียกสีนี้
เดี๋ยวเอาเป็นพายมาให้มันกินก่อน
เดี๋ยวน้องไปตบแต่งสี ให้พี่เคนนะ
เฮ้ย
พี่เคนแม่กับ
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
พี่เคน
แต่มันจะมากินด้วย
เอาเข้าปาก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  เอาเข้าปาก
เดี๋ยว
สนน้ำว่า สมน้ำหน้าข้าวแกงแรงคนอื่น สมน้ำหน้าข้าวแกงแรงคนอื่น
ขอบแล้วก็ไม่เชื่อ เฮ้ยเฮ้ย
ข้าวแกงแมลงคนอื่น เฮ้ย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  ข้าวแกงแมลงคนอื่นคนอื่นแรงไป
หาเรื่องที่ไหน
เฮ้ยไปเอาตัวนั้นมา มันชอบกินนมคนอื่นไปกิน จับมันมาเลยพี่เกณฑ์สวัสดี เสร็จพวกเรา เสร็จพวกเราแกงข้าวหมาแค่แกงข้าวหมู แกงข้าวหมูพี่เกณฑ์
ตัวหนึ่ง
ไม่ใช่อันนั้นหมา เราชอบเลี้ยงหมาไง ชอบหมูนะ อ้วนบาดีเล่น
อารมณ์เรียนที่ดู จะดูว่าน้องชอบอะไรระหว่าง เราจะลองว่าระหว่างสีแดงกับสีขาวน้องชอบอะไร วิน้องชอบสีแดง
ไปเอาตัวสีน้ำตาลมาจะถ่ายว่ามันชอบสีขาวหรือสีแดง
อ่ะเอาไป ไอตัวนี้
สีขาวหรือสีแดง สีขาวสีแดงอุ้ยสีขาว
เอ้ยมันมากินมันกิน
ไม่ให้กินไม่ให้กิน
เกือบแล้ว อุ้ย พี่จุนเจียวมันแก้วเลย อ้าวเจียวดีๆนะเจียวมันแก้วเลย น่าเจียวมันแก้วเลย
เออเขียนเป็นเพื่อนเล่นเลยแบบนี้
โอ้อะ อะเยอะ เป็นไปได้ไง
อย่าเพิ่งไปเล่น ไปหาน้องน้ำตาลมาก่อน
ต่อเข้ามา ใช้ตัวนั้นดีๆนะอย่าให้มันกระโดดลงหัวบ้านกิน
รู้จักคำว่าหัวฟาดด้วยเหรอ ไม่เห็นปุ่ม เราไปหารอบๆดูเผื่อจะเห็น
ไม่
เสียงเอ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปแกกันหน่อยไอ้น้อง
ตัวคนฟังเสียงเล็บนะ ดูเวลามันคัน
ดูเวลามันขอบคุณ
ดูเวลาประกอบคุณครับคุณครับ
ดูเวลามัน ดูเวลามันกัน
ดูเวลามันคันอีกครั้ง
ดูเวลามันจะนอน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ ดูเว้ย
เอาน้องไม่นอนน้องไปเก็บเอาน้องไม่นอนน้องไปเก็บ น้อง ไม่เก็บนะ ฉันจะตั้งชื่อน้องว่า เชด
ไม่ใช่ไม่ได้เช็คแล้วเราตั้งชื่อเขาตั้งนานแล้วเราตั้งชื่อว่า ตัวแป๊บนึงเรามา เรามันมีแต่เรื่องอีกตัวนึง
โอเคอย่ารีบเอามาให้หมดบ้านเลยนะ